สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเที่ยวสวนดอกไม้ บรรยากาศสวยมากเลย ดูทุกคน ดอกไม้ก็สวย สวยทุกคนดู ตอนนี้ ตะวันกำลัง จะลับขอบฟ้าทุกคน แสง แสงตะวันดูสิทุกคน สวย ดอกไม้ก็สวยด้วยนะดอกไม้ ดอก ดอกอะไรนะ ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้าสวยมากทุกคนดูดิ สวยสวย สวัสดีครับทุกคน ดูทุกคน บรรยากาศสวยมากเลยครับทุกคน ธรรมชาติหญ้าเขียวเลยทุกคน หญ้าเขียว อากาศเย็นสบายเลยทุกคน อากาศเย็นกำลังดีเลย